อันนี้คือเดี๋ยวต้องเอามีไทยดีกว่า อันนี้ตอตัก โอ้ยทำไมหัวมันกลมแบบนี้เนี่ย อันนี้ตอตนนะตอตน เนี่ยตอตน จึ๊บ อ้วน เล่นเลยเล่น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 เลย อันนี้ นอนหนูละกัน มากัน เขียนไปแล้ว โอ้ยหอนอองยอหนองหอนอนอนอหนอง หอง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 อ หอเหินแอบรับ <laughs> ถ่ายกันหลับเลยไง เยอะ นี่นะ นี้ โอ๊ะ แล้วนี่มันแย่จริงๆ นอนู อ่ะนอนู หอหีบ อ่ะเซ็ต
4 ทุ่มพอดีเลย
ไม่ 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 มา ไหนเนี่ย อันไหนหรือเปล่า ไม่ใช่นี่ ภูผา ภูผาเดิน โหนออาหนา ภูผาเดิน หน้า ภูผาเดินหน้า ใบโบกและใบบัว
ไม่มีและลูก ใบบวกใบบัวอ่านตามนั้นเลยลูก
ภูผาเดินหน้า ใบโบก ใบบัว เด็ก
อืม เดิน
ภูผาเดินหน้า ใบโบกใบบัว เดิน ตาม
ถูก
ใช่ปะแล้วพอรวมกันก็คือ
ใช่
ภูผาเดิน หน้าใบโบกใบบัว หน้า
เดินตาม